สวัสดีครับ พบกันทุกเช้านะครับกับ UTRADE Morning Call สรุปประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มการลงทุนในวันนี้นะครับ ภาพของตลาดเมื่อวานนี้ก็ถือว่าผันผวนในระดับหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ถ่วงตลาดเมื่อวานนะครับ ก่อนอื่นไปดูบรรยากาศการลงทุนในตลาดต่างประเทศสักนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าในฝั่งของทางด้านบรรยากาศลงทุนตลาดต่างประเทศ เมื่อวานนะครับต้องบอกว่ายุโรปเองบวก 1% นะครับนะแล้วก็อาจจะมีอังกฤษบวกน้อยหน่อยแล้วก็ในฝั่งของอเมริกาเมื่อวานจะเริ่มมีสลับกันก็คือว่าตัว NASDAQ เนี่ยลบ 0.28 แต่ว่าดาวโจนส์บวกประมาณ 0.68 ก็ทำ New High นะครับส่วนตัว S&P 500 เนี่ย บวกบางๆแค่ 0.06% แล้วก็วันนี้บรรยากาศตลาดในฝั่งเอเชียอาจจะมีแค่ญี่ปุ่นนะครับซึ่ง คนก็ยังคงมองบวกกับตัวทางด้านนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับว่าจะใช้นโยบายหลายๆอย่างที่เหมือนกับทางด้านของตัวคุณอาเบะนะครับแล้วก็ ในฝั่งของตลาดอื่นเนี่ยต้องถือว่าเริ่มมีแรงทำกำไรสลับออกมา ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้นะครับ ไต้หวันฮ่องกง แต่เราก็จะเห็นว่าบวกลบไม่ได้เยอะนะ ประมาณสัก 0.1 0.15% นะครับ แล้วก็ จีนเองก็บวก 0.13 สิงคโปร์ลบ 0.10 นะครับ มาเลเซียบวก 0.12 ฟิลิปปินส์ลบ 0.3 แล้วก็อินโดนีเซียเพิ่งเปิดบวกไป 0.1516% นะครับ ของเราเมื่อวานลงแรงประมาณ 15ลงแรงประมาณ 15.66 จุดเลยเนี่ยเมื่อวานทำไมตลาดหุ้นไทยถึงลงค่อนข้างจะแรงก็ต้องบอกว่าอาจจะมาจากเหตุผลหลักๆก็คือเรื่องผลประกอบการนะครับเมื่อวานถ้าเราไปดูเนี่ยการรายงานผลประกอบการในหุ้นหลายๆตัวเนี่ยออกมาไม่ได้ดีมากนักตัวตอนนี้เขา reset ไปแล้วนะแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับขอเรียกสักครู่นะ เราก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยในฝั่งของหุ้นเราเนี่ยนะครับทางด้านของตัวหุ้นที่มัน บวกได้เนี่ยมีอยู่ไม่กี่ sector ก็อาจจะเป็น healthcare นะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้มีข่าวร้ายอะไร ไม่ได้มีข่าวบวกอะไรชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่างบของ BDMS เองก็อาจจะถือว่าอาจจะไม่ได้แย่นะครับแล้วก็อาจจะดีกว่าคาดเล็กน้อยด้วย แต่ว่า ถ้ามองก็คือว่าเหมือนคน defensive มากขึ้น เพราะคนมองไปยังไตรมาส 4 เนี่ยผลประกอบการของตัวฝั่งของ healthcare เองก็น่าจะมีโอกาสปรับดีขึ้นนะครับในขณะที่ถ้าเรามาดูจะเห็นว่าตัวที่ลบเยอะๆใน sector เมื่อวานที่ลบหนักๆเลยคือ commerce electronics energy นะครับแล้วก็ transportation แล้วก็ finance นะทีนี้ finance ดูเหมือนกับลบ 1% ในเชิงของ index เอ้ยไม่ใช่อันนี้คือ impact คือ 1 จุดของ SET Index แต่จริงๆแล้วถ้าไปดูเป็นเปอร์เซ็นต์ของ finance เนี่ยคือต้องบอกว่าลบแบบสะบั้นหันแหลกเลยนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเราไปดูจะเห็นว่าตรงนี้นะครับอย่างตัวหุ้น Delta เนี่ยลงแค่ 1%ใช่ไหมนะครับCP Axtra ลง 9.5 GULF ลง 2.3 CPALL ลง 3%นะครับ การบินไทยลง 3%แล้วก็ IVL ลง 6 CRC ลง 4.78 นะครับ แล้วก็ถ้าไปดูจะเห็นว่าลองมาดูภาพนี้จะเห็นภาพโอเคดูลองดู Finance มีติดล้อที่บวกนิดหน่อย ก็มีแบมซึ่งอาจจะเป็นประเด็นของเรื่องของการเป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์นะครับ แต่เราดูจะเห็นว่า MTC เนี่ย 6.92 MTC ไม่ได้มีงบแย่เลยนะครับ แล้วก็ AEON ลบ 3.41 นะครับ สวัสด์ลบ 4%นะครับ แล้วก็ตัวของทางด้าน Turbo ลบ 5 Turbo งบก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ JMT ลบ 5 JMart ลบ 4 นะครับ KTC ลบ 6 ถามว่าเพราะอะไร งบไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้คนมองว่าเฮ้ยมันเริ่มคล้ายกับช่วงปี 54 ปริมาณน้ำในเขื่อนค่อนข้างจะเยอะ การระบายน้ำออกมาค่อนข้างจะมาก ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้นะครับ ถ้าใครติดตามข่าว ก็จะเห็นว่าสถานการณ์ของเรื่องน้ำท่วมเราเนี่ยน่าจะ peak ไม่ peak เนี่ยก็คือภายในประมาณสัก2สัปดาห์ข้างหน้า จริงๆต้องบอกว่าอันนี้เป็นสถานการณ์ที่มันเป็น late ของหน้าน้ำแล้วนะ โดยปกติแล้วถ้าเราไปดูชาร์ตของเรื่องน้ำเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะ พีคเนี่ยประมาณสักอาจจะตุลาคมนะครับแต่วันนี้เราจะเห็นว่าในแง่ของตัวน้ำปริมาณน้ำเนี่ยมาถึงพฤศจิกายนเนี่ยจริงๆแล้วสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปเลยอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าปกติแล้วเนี่ย หน้าฝนของเราก็คือมักจะจบแถวตุลาถูกไหมครับหลังตุลาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะไปคุยกันเรื่องของการที่เรียกว่าทำไมครับ เก็บน้ำแล้วเพราะว่ามันจะเป็นปลายฝนแล้วไงนึกออกไหมพอเป็นปลายฝนปุ๊บก็แปลว่าถึงตอนช่วงปลายตุลาต้นพฤศจิกายนเนี่ยเราต้องคิดถึงเรื่องของการเริ่ม ให้ประตูเขื่อนมันระบายน้ำน้อยๆแล้วเพื่อให้เก็บน้ำเอาไว้แต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันเหนือความคาดหมายก็คือเรื่องของตัวพายุนะครับพอมีคามากีเข้ามาเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าตัวของทางด้านสถานการณ์ทุกอย่างที่มันเคยวางแผนเอาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มลดการระบายน้ำแล้วนะเราจะเริ่มกักเก็บน้ำแล้วกลายเป็นว่าเราเลยระบายออกไปน้อยไปนิดหนึ่งพอถึงเวลาฝนมาใหม่ปุ๊บคราวนี้เราก็ต้องเร่งระบายแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเขื่อนเต็มหรือว่ามันจะล้นเขื่อนก็จะมีปัญหาดังนั้น ลักษณะแบบนี้ครับเราก็เลยจะเห็นว่ามันเกิดความฉุกละหุกขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็เลยกลายเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ตอนนี้ในหลายๆพื้นที่มันก็คงจะได้รับผลกระทบแล้วก็แน่นอนว่าเวลาที่มีปัญหาอย่างเช่นในพื้นที่ภาคกลางซึ่งเป็นพื้นที่ทางด้านการเกษตรนะครับก็แน่นอนว่ามันก็คงจะมีคนที่มีการกู้แล้วก็โอเคไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโดนในมิติไหนบ้างสมมุติ สวนหรือไร่นานะครับได้รับความเสียหายก็อาจจะ ไม่มีตังค์ที่จะไปคืนหนี้นะครับและการผ่อนชำระหนี้ก็อาจจะสะดุดนะดังนั้นเราก็เลยจะเห็นว่าในภาพตรงนี้เนี่ยกลุ่ม Finance ในระยะสั้นเองเนี่ยมันก็ไม่ว่าจะงบดีไม่ดีมันจะมี concern เรื่องนี้เข้ามานะครับนะแล้วก็จริงๆเรื่องอื่นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่อาจจะไม่สามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้มากๆเนี่ยอย่างที่จะสามารถทำได้ก็ได้นะครับนะเพราะว่าตอนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวถ้าไม่นับเรื่องตัวน้ำท่วมเนี่ยจริงๆแล้วโมเมนตัมภาครัฐก็หนุนตัวเลขเศรษฐกิจดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะดังนั้นผมคิดว่าในภาพตรงนี้เมื่อวานเนี่ย Impact ของตลาดที่ผันผวนเนี่ยก็มาจาก2เรื่องก็คือผลประกอบการกลุ่มค้าปลีกในไตรมาส 3มันชะลอจากกำลังซื้อชะลอจากภาวะเศรษฐกิจจริงๆนะครับนะแต่ก็โดนต้องบอกว่าโดนดั้มแรงมากนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันในฝั่งของทางด้านตัวกลุ่มของทางด้าน Finance เองก็เป็นความกังวลของคนที่ว่าเฮ้ยถ้ามัน โดนผลกระทบไปอย่างเงี้ยหนี้เสียจะขึ้นหรือเปล่าจะคืนชำระหนี้ได้ไหมนะจะเก็บตังค์ได้น้อยลงหรือเปล่าในกลุ่มที่เป็นพวก AMC นะดังนั้นก็บอกว่าภาพนี้ก็จะเป็นปัจจัยลบที่ถ่วงนะครับแล้วก็เมื่อวาน ผมเข้าใจว่าไม่มีผล JMT JMart ก็มีผลประกอบการออกมาด้วยซึ่งต้องบอกว่าถ้าเราไปดูเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นผลต้องบอกว่ากำไรของตีน้อยมันลดลงนะคือถ้าใครไปดูกำไรตีน้อยนี่เคยขึ้นไป peak quarter หนึ่ง300กว่าล้านนะแล้วก็ถอยลงมาตอนหลังล่าสุดน่าจะเหลือสักเท่าไหร่อ่ะ ไตรมาสล่าสุดน่าจะเหลือสักประมาณ221ล้านมั้งนะครับนะเคย peak ตอนไตรมาส2ปี24เนี่ยประมาณสัก333ล้านแล้วก็ลงมาเหลือสัก280 279 271 311สาขาแล้วก็221แต่อย่าลืมนะจำนวนสาขามันเยอะขึ้นนะตอนไตรมาส2ปีที่แล้วเนี่ย เขามีกำไร333ล้านตอนนั้นมีแค่67สาขาเองนะ วันนี้มี94สาขาสาขาเพิ่มขึ้นมาอีกเกือบ 50% แต่กำไร หายไปเหลือแค่ 2 ใน 3 ของที่เคยทำได้ตอนนั้น เพราะฉะนั้นก็เป็นสัญญาณว่า การแข่งขันในตลาดบุฟเฟ่มันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับดังนั้นก็ตรงนี้ก็ น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ผมคิดว่ามันถ่วงตัวของทางด้านJMT ถ่วงตัวของทางด้าน JMart ด้วย แล้วก็ขณะเดียวกัน MK ก็เห็นว่าลงด้วยนะก็ต้องไปดูเพราะปกติไตรมาส 3มันจะเป็น low season อยู่แล้ว ทีนี้เขาทำตัวนี้เขาอาจจะทำได้ค่อนข้างจะดี แต่ทีนี้ก็ต้องรอตัวเลขมายืนยันว่าโอเค ถ้า MK ออกตัวเลขมาแล้วผลประกอบการดูโอเคโตได้นะครับนะสามารถที่จะ draw คนหรือจริงๆ กลายเป็นว่าคือมันอาจจะไม่ได้แย่เหมือนสุกี้ตี๋น้อยก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นการไปดึงกำลังซื้อมาจากร้านอื่นๆ ที่อยู่ในธุรกิจอาหาร ถ้ามันเป็นภาพที่แบบนั้นว่าโอเคกำไรของ MK รายได้ MK ยังคงโตได้ดีนะครับไม่เหมือนตี๋น้อยซึ่งโดนกระแทกไปเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นผมคิดว่า ก็มีความเป็นไปได้ที่ราคาหุ้นเองก็อาจจะตอบรับในเชิงบวกได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าหุ้นขึ้นมา เกินกว่า 100% แล้วนะดังนั้นก็ต้องบอกว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าจะตอบรับเชิงบวกเนี่ยก็เดายากเหมือนกันว่าบนหน้าของเกมหุ้นเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่บวกแล้วไปต่อได้ หรือจริงๆบวกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะยังคงอยู่ใน sell on fact อยู่ ดังนั้นต้องบอกว่าภาพตัวนี้ เมื่อวานเนี่ย key หลักๆของตลาดที่เราดูจาก reaction เนี่ยมันก็จะเป็นไปประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้ามาดูแล้วเนี่ยในภาพของตลาดเนี่ยมันมีจุดที่ต้องคุยอะไรกันบ้างก็โอ้เดี๋ยวนะ ก็ต้องมาดูตรงนี้นิดหนึ่ง นะ ก็จะเห็นว่าโอเคมีเรื่องของน้ำมันด้วยก็คือราคาน้ำมันดิบเองเนี่ยเหลือ58แล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยเรายังอยู่ประมาณ 60.99 อยู่เลยนะปรากฏว่าโป้งลงมาเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อวาน OPEC เนี่ยมีการมาให้ข้อมูลว่า ตัว supply น้ำมันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเร็วกว่าที่คาดก็เลยทำให้เกิดภาวะที่ค่อนข้างจะ over supply ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันดิบมันก็ปรับตัวลดลงทีนี้ ถ้ามาดูแล้วเนี่ยนะครับ มีตัวอะไรอีกนะเมื่อวานแล้วก็ อเมริกาน่าจะออกจาก Government shutdown ได้นะครับโดยคุณทรัมป์เองก็รอเพราะว่าสภาผู้แทนก็โหวตแล้วนะครับดังนั้นก็แปลว่าก็น่าจะจบแล้วหน่วยงานรัฐก็คงจะได้เงินไปจนกระทั่งถึงมกราคมปีหน้าเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นก็แปลว่าอย่างน้อยสุดเรื่องของตัวGovernment shutdown ช่วงสั้นก็คือจะ relief ไปแล้วส่วนมันจะกลับมาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูกันประมาณต้นปีหน้าแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ในฝั่งของทางด้านทองคำ 4,000 จะ2แล้วนะ 4,100 ไปปลายแล้วนะครับนะก็ต้องบอกว่าก็เป็นสัญญาณของการที่เรียกว่า ก็ดูโอเคขึ้นมานะเพราะว่ายืนต้องบอกว่ายืน เหนือแถวแนวรับตรงนี้ได้แล้วก็ดีขึ้นมานะแต่ที่ก็ต้องไปลุ้นตรงนี้ครับเพราะว่า 4257 นะหรือว่าจริงๆถ้าใครจะไปตี ในมุมของอะไรฟิโบนัชชีว่าเอ้ยดีดได้สักเท่าไหร่ โอเคก็แถวนี้พอดีเลยนะแนววัดกันแถวประมาณเท่าไหร่ 4,186 นั่นก็แปลว่าในโซนแถวนี้ลองติดตามดูนิดนึงแล้วกันนะครับว่าประมาณ 4,180 กว่า 90 กว่าตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นจุดที่ มันจะไปต่อได้ขึ้นไปใกล้ๆไฮเดิมเลยหรือว่าจริงๆแล้วจะเริ่มเข้าสู่จุดที่มันพักเกาะเส้น10วัน25วันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคกลับมาดู SET Index นิดหนึ่ง ทีนี้ SET Index เนี่ยจะเห็นว่าวันก่อนนะรอบของการดีดรอบที่แล้วเนี่ยเป็นรอบที่ยังถือว่าสวยจริงๆแล้ว อาการที่มันไม่ค่อยดีมันคือตั้งแต่วันนี้ที่มันเป็นลักษณะของแท่งหมดแรงใช่ไหมครับแต่ทีนี้ต้องบอกว่าภาพมันก็ยังไม่ได้เสียทรงเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไปดูเราก็เห็นว่าบนการดีดตัวของ Set Index ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันก็ถือได้ว่า มันอยู่ใน Channel นะเรียกไหม อยู่ใน Channel แต่ทีนี้เราก็เห็นว่าบน Channel นี้มันก็มีความเล่นไปหนาวไปเพราะว่า High ของ Channel เนี่ย มันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงนั่นก็คือเป็น สัญญาณ bearish divergence แบบหนึ่งนะครับทีนี้รอบที่แล้วเนี่ยมันดีดมันยังไม่หลุดแล้วจะเห็นว่าเป็นการดีดที่ดีพอสมควรนะครับแล้วก็ขึ้นไปเกิน25วันได้แป๊บหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วก็ถอยกลับลงมาแต่ทีนี้สัญญาณที่ไม่ดีคือสัญญาณของเมื่อวานเพราะว่ามันหลุดเท่าไหร่1295 1292อันนี้แล้วแต่โปรแกรมนะครับคือบางโปรแกรมตีได้1295บางโปรแกรมได้1292แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยพอเป็นแบบนี้ก็เลยต้องมาระมัดระวังนิดนึงว่าเฮ้ยถ้าจะให้ดีต้องกลับไปยืน1295แต่ถ้าไม่ยืน1295ก็ต้องระวังว่ามันมีโอกาสที่จะไหลลงมาก็ต้องบอกว่าสถานเบาก็อาจจะได้ตั้งแต่เท่าไหร่ฮะ128 1280 1270พวกนี้หรือว่าจริงๆแล้วเราก็เห็นว่ามันจะมีจุดที่เรียกว่าอาจจะลงมาถึงประมาณ12 30 40ก็ได้ดังนั้นตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าภาพระยะสั้นของโมเมนตัมการเก็งกำไรมีโอกาสที่มันจะ turn เป็นลบแล้วก็เช้าวันนี้เรื่องของตัวราคาน้ำมันดิบเรื่องของหุ้นพลังงานซึ่งมันอาจจะมาถ่วงด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันแรงทำกำไรแล้วก็สถานการณ์น้ำท่วมในประเทศซึ่งมันอาจจะใช้เป็นข้ออ้างหรือใช้เป็นเหตุผลในการที่จะ take profit หรือว่าอัดหุ้นบางกลุ่มทั้งที่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้รับผลเชิงลบก็ได้นะครับนะก็จะเป็นสิ่งที่เข้ามาสร้างแรงกระเพื่อมในระยะสั้นได้นะทีนี้ถ้ามาดูแล้วก็ต้องบอกว่าในฝั่งของตัว หุ้นที่เราชอบนะครับก็ต้องบอกว่า ถ้ามาดูแล้วเนี่ยเบทาโกรนะต้องถือว่าภาพก็ดูสวยแต่ว่าตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่ง นะเพราะเบทาโกรดีดขึ้นมาจนกระทั่งทำไมครับชน next line ดังนั้นตรงนี้มีโอกาสถอยนะก็ถ้าถอยก็อาจจะเป็น126 127 1670นะครับแล้วก็ตรงนี้ต้องมาดูนิดนึงว่าหรือว่าไม่งั้นก็ต้องเลือกอะไรเลือกหน้าของการที่เรียกว่าเบรกไปเลย แต่ทีนี้จะเห็นว่ามันเห็นไหมมันติด2แนวเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ช่วงสั้นเบทาโกรเองก็ถือว่าชนแนวตรงนี้ต้องอาจจะไปได้ก็ต้องดูหน้าเกมหรือว่าจะเลือกเล่นแบบ ยิงทะลุ17ต้นเนี่ยผ่านไปเลยนะว่าจะเอาหน้าไหนแต่ว่าไม่งั้นมีโอกาสที่มันอาจจะต้องแกว่งตัวบ้างครับในตัวของเบทาโกรนะ ขณะเดียวกัน GFPT พวกนี้นะที่เป็นพวกเนื้อไก่เนี่ยก็ยังถือว่าดูดีแล้วก็เพียงแต่ไม่สวยนิดนึงว่า GFPT เนี่ยทรงตรงนี้ไม่ได้แย่แต่ว่า พอยิงขึ้นไปเสร็จปุ๊บดันทะลึ่งถอยลงมาแล้ว volume ก็เยอะด้วยนะดังนั้นก็อันนี้ก็คงต้อง monitoring แล้วกันว่าทำไมมันถึงถอยลงมานะครับนะจริงๆแล้วควรจะแบบไปเลยนะเพราะจริงๆแล้ว ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยGFPT เนี่ย ขาย แล้วโอเคเราลองดูหน้า GFPT กันนิดนึงนะเบทาโกรเนี่ยไม่รู้มันจะเล่นแบบนี้หรือเปล่าก็คือเราเห็นว่า GFPT เนี่ยตอนที่มันดีดขึ้นมานะครับ ก็สามารถเบรกแนวนี้ขึ้นไปได้นะแต่ว่าเดี๋ยวนะลองดูนิดนึง โอเคเบรกแนวนี้ขึ้นไปได้นะแต่ทีนี้เราก็จะเห็นว่าก็จะแกว่งไปแกว่งมานะแล้วก็พอมาเบรกตรงนี้เพียงแต่ว่า ตัวของเขาเนี่ย 2-3 ปีที่ผ่านมาเขาจ่ายปันผลน้อยมากนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าวิบากที่มันเกิดขึ้นมาตอนสมัย 2-3 ปีที่แล้วตอนที่ธุรกิจไม่ดีแล้วก็มีหนี้ขึ้นมานะครับก็อาจจะทำให้ตัวแต่ด้านเขาเองพยายามที่จะ เก็บ cash flow ไปจ่ายคืนหนี้แต่วันนี้หนี้มันดี leverage มาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นปีนี้เขาน่าจะมี free cash flow ที่ดีขึ้นน่าจะจ่ายปันผลได้ในระดับประมาณสัก 4% จากเดิมจ่ายแค่สัก 2% เนี่ยคือ10 บาทจ่าย20 ตังค์เงี้ยซึ่งมันน้อยมากนะแต่ว่าในรอบนี้ก็อาจจะกลับมาจ่าย 40-50 ตังค์ได้ก็ถือได้ว่าก็อาจจะเป็นยิวที่ดูไม่ได้ขี้เหร่นะครับและก็เป็นตัวที่สามารถที่จะมองได้นะส่วนเบทาโกเราชอบนะเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง เพราะอยู่ในโซนต่ำเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องระวังนิดนึงว่าตรงแถวๆนี้มันมีโอกาสโดนเช็คบิลระยะสั้นก่อนนะครับส่วนตัวของทางด้านใน อะไรอ่ะ ก็ส่วนตัวของ แก้เรื่อง Home Improvement นะก็ต้องบอกว่าดู Home ก็ยังดูดีนะครับนะเพราะว่าก็เป็นตัวที่น่าจะได้ประโยชน์นะครับแต่ทีนี้ global จริงๆก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่ทีนี้ global จะเห็นว่าโอ๊ย ราคามัน พักลงมานะซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้แย่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องไปดูว่าในจุดนี้เราจะไปตาม เสี่ยงที่ตรงไหนซึ่งถ้าดูคร่าวๆเนี่ยเราก็เห็นว่าในลักษณะแบบนี้ตัว global ถอยมาจริงๆต้องบอกว่าแถวนี้จุดเสี่ยงแฮะ นะคือถอยลงมาแถวๆนี้นะครับนะต้องถือว่าเริ่มเข้าสู่จุดที่เป็นจุดเสี่ยงแล้วนะหรือจริงๆแล้วถามว่าถ้าเราจะ วัดในอีกมิติหนึ่งอะ โอเคนะเพราะตอนนี้ เท่ากับถอยมา2ใน3เนี่ย 61.8% แล้วก็อาจจะมี error ถึงตัวนี้เหรอ5บาท26 25ก็จริงๆแล้วแถวนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับก็ ผมคิดว่าตัวนี้เป็นจุดที่เริ่มน่าสนใจแล้วนะครับมีเฉาะลงมานิดนึงด้วยนะครับก็ลองดูลอง monitoring ดีๆแล้วก็จะเห็นว่ามันก็จะมีแถวๆนี้ครับอาจจะเป็น 5.65 ถึงประมาณต่ำ6บาทลงมาต่ำ6บาทลงมาถึงประมาณ5บาท6 5บาท50ถึง6บาทแล้วการตีกลมๆเนี่ยก็จะเป็นจุดที่น่าจะไปเอา monitoring ตัวทางด้าน global นะครับ นอกจากนั้นมีตัวของอะไรบ้างก็มีตัวของAOT นะเพราะว่าตัวเลขท่องเที่ยวก็ดูโอเคนะเพียงแต่เมื่อวานก็โดนมาทีนี้ AOT ก็เฉาะไปเฉาะมานะครับแล้วก็พอมีเรื่องน้ำท่วมด้วยก็อาจจะทำให้โอเคคนก็ยังลังเลลังเลอยู่ดังนั้นก็ตรงนี้อาจจะเป็นการแกว่งตัวนะก็ ไม่ได้มองแย่เพียงแต่ว่าก็คงจะแกว่งตัวอยู่ในโซนประมาณสัก40ถึงประมาณสัก43บาทนะครับนะแล้วก็ทางด้านของตัว โซนี่80นะเมื่อวานคุณกฤษน่าจะคุยให้ฟังแล้วว่าตัวโซนี่เองงบออกมาโอเคนะครับแล้วก็มีการปรับเพิ่มคาดการณ์ต่างๆแล้วก็ช่วงนี้ตลาดญี่ปุ่นดูโอเคก็มีจังหวะของการลุ้นเพียงแต่ว่าก็ลุ้นการเบรกตัวนี้ขึ้นไปนะซึ่งก็อาจจะวิ่งไปได้ถึงประมาณสัก โซน แต่ต้องไปดูราคาหุ้นแม่นะเพิ่นผมไม่ได้ดูหุ้นแม่โซนี่โดยตรงแต่ว่าถ้าดูชาร์ตจากตัวของ DR เฉยๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็อาจจะมีลุ้นประมาณสัก5บาท30ถึง40นะครับโอเคก็โดยรวมเดี๋ยวมาดูตลาดก่อนเปิดเช้านิดนึงก็บรรยากาศในฝั่งเอเชียเอง ก็ เริ่มบวกมากขึ้นจากตอนเช้าที่เปิดแล้วมันมีลบหน่อยๆนะครับแต่ว่าทีนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าในฝั่งของสหรัฐเองเนี่ยการจบ Government shutdown จริงๆถือเป็นบวกแต่ว่าทีนี้ตลาดเองก็คือรับเรื่อง Government shutdown เป็นบวกมาตั้งแต่ต้นเพราะว่าไม่ตลาดเองกลายเป็นว่าปกติ Government shutdown อาจจะมีโดนลงก่อนแล้วพอจบ shutdown มาดีขึ้นนี่ที่กลายเป็นว่ารอบนี้มีการดันตลาดขึ้นมาตลอดทางเรียกตอบยากว่ามีจบ shutdown เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมี take profit สักรอบหนึ่งหรือเปล่าซึ่งอาจจะใช้เหตุผลของการที่ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ค่อยดีหรือจริงๆช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวถูกระงับการเผยแพร่พอวันนี้กลับมา shutdown กลับมาเปิดปุ๊บนะอาจจะต้องใช้เวลาสักอาทิตย์หนึ่งนะตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวถึงจะทยอยประกาศออกมาได้เพราะฉะนั้นพอประกาศออกมาเสร็จปุ๊บเราอาจจะตกใจว่าอ้าวตัวเลขตัวนี้มันแย่ลงแล้วเหรอถ้าเป็นตัวเลขที่ตั้งแต่ประมาณสัก1เดือนที่ผ่านมาวันนี้เราตัดสินใจบางอย่างช้าไปหรือเปล่าดังนั้นหน้าของตลาดที่มันจะผันผวนจากตัวเลขเศรษฐกิจมันอาจจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจจะออกมาดีหรือแย่ก็ตามนะครับในช่วงประมาณสัก 1-2 สัปดาห์นี้ดังนั้นก็ในช่วงสั้นก็ monitoring เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจซึ่งมันอาจจะถือได้ว่ามันหายไปในช่วงที่ผ่านมานะครับโอเคก็เช้านี้เราเห็นตลาดหุ้นไทยโปรเจกต์บวกอยู่6จุดนะเกือบ7จุดก็ลองดูนิดนึงว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าดูบรรยากาศเอเชียฝั่งวันนี้จะเห็นว่า บวกลบไม่ได้เยอะ แล้วก็ของเราเมื่อวานลงแรงนะครับลงไปแถว 1284 เกือบๆจะถึงแนวรับเลยดังนั้นดีดได้แต่ว่าถ้าไม่เกิน 1292 1295 เนี่ยยังต้องระมัดระวังบรรยากาศหรือของการเก็งกำไรอยู่นะครับ โอเคครับพบกันใหม่กับ UTRADE Morning Call ทุกเช้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ